ครับคลิปนี้กับ QCMPRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็วันเอ่อวันนี้มาตรวจบ้านนะให้ลูกค้าแล้วก็มีคำถามจากลูกค้าว่าเอ้ยบ้านพี่ เอ่อ ทรุด ขนาดนี้เลยเหรอน่ากลัวไหมนะครับอ่าก็คือเคสนี้แยกเป็นสองส่วนนะครับ อ่าจากลักษณะที่มองเนี่ยคือตอนนี้นะครับอ่าบ้านไม่ได้ทรุดนะครับ แต่ดินนะทรุดนะครับ อ่า นะครับ ก็คือดินรอบบ้านเนี่ยตอนนี้คือที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่ก่อนเนี่ยอ่ะโอเค ระดับดินเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ระดับดินอยู่บริเวณนี้เลยนะครับ อ่าที่ก่อนที่เขาถมแล้วช่างเขาทาสีเพื่อจะส่งงานนะครับ แต่เวลาผ่านไปนะครับสักระยะหนึ่งนะครับอ่าดินอ่าช่องว่างภายในดินนะครับอ่ามีการบดอัดตัวทำให้แน่นขึ้นนะครับอ่าช่องว่างมันหายไปนะครับ ดินก็จะยุบตัวลงไปนะครับอ่าตามตามช่องว่างที่ที่มันมีนะครับอ่ายิ่งนานนะครับยิ่งนานยิ่งนานเข้านะครับ การทรุดตัวก็จะ ช้าลงนะครับ เพื่อว่าช่องว่างหรือการ แน่นความแน่นของดินเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่ง ช่วงแรกๆนะครับต้องเข้าใจว่าโอเคบ้านเพิ่งเพิ่งสร้างมาแล้วผ่านมาสัก ปีหรือปีกว่าๆอะไรเงี้ยนะครับก็จะเกิดอาการนี้ให้เห็นนะครับ อันนี้ก็ถ้าถ้าลองวัดดูก็นะครับก็ ประมาณสักสิบห้าเซนนะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งคือมันมีรูด้วยนะครับเห็นไหมครับมันมีรูไหลเข้าไปใต้บ้านนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใต้บ้าน ดิน มีการใส่ บางส่วนไว้ไม่เต็มเนี่ยยังไงก็คือมันมีช่องว่างอยู่ข้างใน ดินจากภายนอกมันก็จะไหลลงไปอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นส่วนของรูนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่เราดูกายภาพทั่วไปอย่างเงี้ยนี่คือการทรุดตัวนะครับของ ของของดินตามธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ซึ่ง ลักษณะนี้นะครับอ่าก็อยู่ที่การบดอัดแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับอ่าการทรุดตัวก็คงไม่เท่ากันนะครับ ในส่วนนี้ก็คือผมแจ้งลูกค้าไปเลยนะครับว่าบ้านพี่นะครับสบายใจได้บ้านพี่ไม่ได้ทรุดนะครับ ดิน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 ที่ทรุดนะครับ เห็นไหมครับ แต่ก่อนเคยอยู่ระดับนี้แล้วดิน ลงไประดับนี้นะครับอ่านี่คือดินทรุดนะไม่ใช่บ้านทรุดนะครับพอดีลูกค้าก็ตกใจนะครับ เอ่อว่าเอ้ยอยู่ไปแล้วเดี๋ยวบ้านพี่จะพังหรือเปล่าเนี่ยเออ อ่าอันนี้ไม่พังนะครับ อ่าแต่ว่าคือดินรอบบ้านเนี่ยโอเคมันจะยุบแต่ว่าเดี๋ยวโอเคก็เดี๋ยวให้ทางพี่ช่างเขาก็ปรับระดับให้ลูกค้าใหม่นะครับอ่าหลังจากนี้การทรุดตัวอัตราการทรุดตัวก็จะน้อยลงนะครับอ่าอันนี้ก็แยกเป็นสองเคสนะครับ บ้านไม่ทรุดนะครับ อันนี้คือดินรอบบ้านเองนะครับที่ทรุดนะครับ อ่านะครับทำความเข้าใจนะครับ ก็เป็นเคสศึกษานะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีลูกค้าอาอาจจะมีข้อสงสัยนะครับ ก็อาจจะนะครับอธิบายให้ให้เป็นเป็นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับอ่านะครับตามตามตามลักษณะที่มันเกิดจริงนะครับอ่านะครับ โอเคครับฝากเป็นเคสศึกษานะครับ ขอบคุณครับ